สวัสดีพี่น้องชาวว่าวนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ ว่าว เอาว่าวลงตามจุดครับ เป็นเช้าของวันที่ 23 เดือนธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ เป็นการเอาว่าวลงของ คุณครูตั้มนะครับ ของทีมงานเสญแย่เองนะครับ นี่ครับ มาชมลวดลายแล้วก็ฝีมือของ คุณครูตั้มกันเลยนะครับ ผมว่าจะเอาว่าว ลงได้สวยงามมากน้อยเพียงไหนนะครับ ผม ตัวนี้ก็เป็นว่าวเอกพัฒนานะครับ การเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ก็ดูความพร้อมนะครับของตัวว่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ หางนะครับ ผู้หางนะครับ แล้วก็แอกหรือว่าสนูนะครับ ว่า ยังอยู่ครบไหมไม่แอกต้องไม่ขาดนะครับ ผู้หางก็ต้องไม่ขาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูความพร้อมของทีมงานนะครับ ในการ ช่วยกันเก็บเชือกนะครับ นี่ครับดูความพร้อมของทีมงานช่วยกันนะครับ แล้วก็คนสาวว่าวนะครับ ต้องอยู่ในวงกลมนะครับ ห้าม ออกจากวงกลมโดยเด็ดขาดนะครับ ตอนที่ จับว่าวนะครับ หรือว่าเอาว่าวลงนะครับ ก็ปีนี้นะครับ ลมค่อนข้างโหดนะครับ ลมค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ มีว่าวนะครับ หักไปหลายๆทีมนะครับว่าวของทีมงานก็มีหักไปตัวหนึ่งครับ เป็นว่าวยักษ์นะครับ ผม หักวันที่2นะครับ ก็จะแข่งกัน2วันนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นการขึ้นโชว์ความสวยงาม ความสมดุลของตัวว่าวนะครับ แล้วก็ ความพร้อมของทีมงานนะครับ ในการวิ่งว่าวนะครับ ก็มีอย่างน้อยก็ ควรไม่ต่ำกว่า5คนนะครับ วิ่งว่าวขนาด ไซส์มาตรฐานนะครับ2ปีกนะครับ2เมตร50ถึง3เมตรนะครับผม ก็ ช่วงเช้าก็ เยอะนะครับว่าว ช่วงแรกก็จะเป็นว่าวแอกยักษ์นะครับ แล้วก็แอกพัฒนาแอกโบราณแล้วก็แอกพัฒนานะครับแอกพัฒนาจะเป็นรายการสุดท้ายนะครับ ก็ว่าวค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้นะครับผม นี่ครับว่าวของคุณครูตั้มก็เป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัว วาดลาย พนมรุ้งนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับผม ตัวนี้ครับสวยงามนะครับ ว่าวค่อนข้างนิ่งเลยนะครับว่าวของคุณครูตั้มนะครับนี่ครับดูการสาวลงนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รีบนะครับ ไม่เร่งไม่รีบนะครับ ก็ ใช้เวลาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ3นาทีหน่อยๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับก็ต้องคำนึงถึง คนอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าบางคนนะครับ สาวลงเนวเป็นเกือบ10นาทีนะครับ ก็ ต้องให้เวลาต้องกระชับนะครับเผื่อทีมงานอื่นน่าจะเอามาลงนะครับ เพราะว่า มีกำหนดเวลาแค่ช่วง6โมงเช้าถึง2โมงเช้านะครับ ต้องเอาว่าวลงให้ได้ภายในเวลาด้วยนะครับ แล้วถ้าเราเอาลงช้านะครับ ทีมงานอื่นก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปโดยปริยายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาลงให้เร็ว แล้วก็ลงให้ดีให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ อันนี้ถึงจะสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ก็ คะแนนก็จะมีแบ่งเป็น3ภาคนะครับ ภาคเช้า ภาคดึกแล้วก็ภาคเช้าของอีกวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกณฑ์การให้คะแนน โดย ย่อๆนะครับ รายละเอียดก็มีในใบการให้คะแนนนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากรู้ก็สนใจก็ สอบถามได้นะครับ มาดูครับมาดูครับมาดูครับ โอ้โหไหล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 ลงมา โอ้โห เรียบร้อยนะครับ โอ้โห สวยงาม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ